ดีพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้มีหลากหลายเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจกติกาง่ายๆนะคะ คือแอดไลน์นะคะ ได้ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้านะคะ นี่นะ มีตัวแอดนำหน้านะคะ 304bibew นะคะ ไม่ใช่เว็บการพนันนะคะ หรือสายด่วนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามานะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ในช่องของน้องนะคะ ราคาจะเริ่มต้นนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาทนะคะ องค์ละ 300 บาทนะ <coughs> นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมกันได้นะคะ ชมกันได้นะ ของน้องราคาเริ่มต้นนะคะ 300 บาท จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการ เนี่ยนะคะ มีสมเด็จมีหลากหลายนะคะ เป็นพระบ้านนะคะ พระบ้านที่เหมาตามบ้านจริงๆนะคะนะ อาจจะไม่เยอะเหมือนของคนอื่นเขานะคะ นี่นะคะ หลากหลายเลยนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาทนะคะ พี่ท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาชมกันได้เลยนะคะ นะ ของดีของเด็ดก็จะอยู่ช่วง ท้ายคลิปที่ว่าน้องทำนะคะ นี่นะคะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าอยากชมเพิ่มเติมจริงๆนี่ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลย <coughs> องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จค่ะ พระสมเด็จมาพร้อมกรอบแบบนี้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ 300 เท่านั้นนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลย ไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ นะ คุยง่ายจบง่ายนะคะ พี่ๆขา นี่นะ รายการที่2นะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อดินนะคะ ไม่ทราบ จะบอกไว้ก่อน ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัว ดูพระไม่เป็นนะคะ ดูพระไม่เป็น นี่นะคะ นี่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ <coughs>